สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องโชคดีดอน ยูทูบ นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ คลิปนี้ข้าวหอมมะลินอกพื้นที่ครับเงินส่วนต่างงวดเจ็ด ปลูกกี่ไร่ได้กี่บาทไม่ต้องคิดไม่ต้องคำนวณดูคลิปแล้วก็ฟังอย่างเดียวรู้เลยครับจะได้กี่บาทครับ หอมมะลินอกพื้นที่นะครับงวดเจ็ดก็คือผู้ระบุวันเกี่ยวข้าว สิบเก้าถึงยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ วันจ่ายเงินรอหลังประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับ ประชุมคณะรัฐมนตรี สามสิบ พฤศจิกายนมีข่าวว่า จะอนุมัติงบ เจ็ดหมื่นหกพัน ล้านให้สามารถจ่ายโครงการประกันรายได้ข้าวอย่างไม่ติดขัดไม่สะดุดนะครับ ซึ่งเมื่อประชุมคณะรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีอนุมัติงบประมาณ เจ็ดหมื่นหกพัน ล้านแล้ว เดือนธันวาคมธกสก็จะกำหนดวันจ่ายงวดต่างๆตามลำดับต่อไปนะครับ งวดเจ็ดก็จะได้ในเดือนธันวาหลังจากที่เขาจ่ายงวดที่ค้างก่อนนะครับ จ่ายตามลำดับงวดที่ประกาศก่อนนะครับ ราคาอ้างอิงครับ ประกาศเมื่อ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนะครับข้าวหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ หนึ่งหมื่น หกร้อยสี่สิบสี่ บาท สี่สิบสี่ สตางค์นะครับเมื่อเทียบกับราคาประกัน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ทำให้รัฐบาลต้องจ่ายชดเชยส่วนต่างข้าวชนิดนี้ ตันละ สามพัน สามร้อยห้าสิบหก บาทครับ ตันละ สามพันสามร้อยห้าสิบห้า บาท ห้าสิบหก สตางค์ครับ ที่นี้เขาไม่ได้ประกันทุกตันนะครับเขาประกันเพียง สิบหก ตัน ต่อครัวเรือนสูงสุด สิบหก ตัน ผู้ที่จะได้ประกันรายได้ถึง สิบหก ตันก็คือผู้ลงทะเบียนปลูก สามสิบแปด ไร่นะครับ ก็ได้ สิบหก ตันตันละ สามสามห้าห้าจุดห้าหก ก็จะ ได้เงิน ห้าหมื่นสามพันหกร้อยแปดสิบแปด บาท เก้าสิบหก สตางค์ เก้าสิบหก สตางค์นะครับ ส่วนผู้ลงทะเบียนเกิน สามสิบแปด ไร่ก็ได้เท่ากันคือประกันรายได้ครัวเรือนละไม่เกิน สิบหก ตัน สามสิบแปด ไร่ขึ้นไปได้เงินเท่ากันคือ ห้าหมื่นสามพันหกร้อยแปดสิบแปด บาท เก้าสิบหก สตางค์นะครับ ส่วนผู้ลงทะเบียนปลูกกี่ไร่ได้กี่บาทฟังไปตามลำดับเลยนะครับ หนึ่งไร่ครับได้ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า บาท หกสิบ สตางค์ครับ สองไร่ สองพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทสตางค์ไม่อ่านนะครับสามไร่ สี่พันสามร้อยสี่สิบแปด บาท สี่ไร่ ห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด บาทห้าไร่ เจ็ดพันสองร้อยสี่สิบแปด บาท หกไร่ แปดพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท เจ็ดไร่ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด บาท แปดไร่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบหก บาท เก้าไร่ หนึ่งหมื่นสามพัน สี่สิบหก บาท สิบไร่ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบหก บาท สิบเอ็ดไร่ หนึ่งหมื่นห้าพัน เก้าร้อยสี่สิบห้า บาท สิบสอง ไร่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบห้า บาท สิบสาม ไร่ หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยสี่สิบสี่ บาท สิบสี่ ไร่ สองหมื่น สองร้อยเก้าสิบสี่ บาท สิบห้า ไร่ สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ บาท สิบหก ไร่ สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม บาท สิบเจ็ด ไร่ สองหมื่นสี่พันหกร้อยสี่สิบสาม บาท สิบแปด ไร่ สองหมื่นหกพัน เก้าสิบสอง บาท สิบเก้า ไร่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบสอง บาท ยี่สิบ ไร่ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง บาท ยี่สิบเอ็ด ไร่ สามหมื่นสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด บาท ยี่สิบสอง ไร่ สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท ยี่สิบสาม ไร่ สามหมื่นสามพันสามร้อยสี่สิบ บาท ยี่สิบสี่ ไร่ สามหมื่น สี่พัน เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ยี่สิบห้า ไร่ สามหมื่นหกพันสองร้อยสี่สิบ บาท ยี่สิบหก ไร่ สามหมื่นเจ็ดพันหกร้อยแปดสิบเก้า บาท ยี่สิบเจ็ด ไร่ สามหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท ยี่สิบแปด ไร่ สี่หมื่น ห้าร้อยแปดสิบแปด บาท ยี่สิบเก้า ไร่ สี่หมื่นสองพัน สามสิบแปด บาท สามสิบ ไร่ สี่หมื่นสามพันสี่ร้อยแปดสิบแปด บาท สามสิบเอ็ด ไร่ สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด บาท สามสิบสอง ไร่ สี่หมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด บาท สามสิบสาม ไร่ สี่หมื่นเจ็ดพัน แปดร้อยสามสิบหก บาท สามสิบสี่ ไร่ สี่หมื่นเก้าพันสองร้อยแปดสิบหก บาท สามสิบห้า ไร่ ห้าหมื่นเจ็ดร้อยสามสิบหก บาท สามสิบเจ็ด ไร่ ห้าหมื่นหนึ่งพัน หนึ่งร้อยแปด ห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาท สามสิบเจ็ด ไร่ ห้าหมื่นสามพันหกร้อย สามสิบห้า บาท สามสิบแปด ไร่หรือมากกว่า สามสิบแปด ไร่ได้สูงสุดเท่ากัน ห้าหมื่นสามพันหกร้อยแปดสิบแปด บาทครับ สวัสดีครับ